ลุงข้างทาง ตอนที่ 99 หากแต่ผู้ใหญ่ฝางเป็นชาวลูกทุ่งโดยกำเนิด จึงมองเรื่องอย่างนี้ว่าปกติ ตามวิสัยผู้ชายวิถีโบราณ และด้วยความแก่ดีกรี จึงหัวเราะโพล่งออกมาอย่างถูกใจ แม้คุณนารานี่ การศึกก็เก่งนัก การรักก็ช่ำชอง เข้าป่าไปไม่กี่วันได้เมียมาอีกคน เจ้านางการดากระแอมผู้นำหมู่บ้าน พร้อมทั้งจิกตาใส่ ทำให้อีกฝ่ายสงบปากลงทันที นาราเพิ่งเสร็จจากการชำระล้างร่างกาย พอเดินเข้าโรงนามา เห็นภาพนั้นแล้ว ถึงแก่ตะลึงทำอะไรไม่ถูก มาลัยมองหน้าสามี วินาทีนั้นเหมือนโลกใบนี้หยุดหมุน ทุกคนเงียบกริบ ไม่พูดอะไร แม้กระทั่งเจ้าใจที่ขนองปาก ก็หุบเงียบ ในที่สุด มาลัยก็เปิดปากพูด ทั้งหมดแทบจะลืมหายใจฟัง ถ้าเป็นผู้หญิงที่ใจง่าย ฉันคงไม่ยอมแน่ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอม แต่นี่เธอรักเดียวใจเดียวมาตลอด600 ปี จะเรียกว่าเธอเป็นคนต่ำช้าได้อย่างไร ฉันต่างหากที่เกิดหลังเธอ ซึ่งรักเข้ามาก่อน ฉันขอบอกเธอว่า ถ้าเธอยอมเสียสละเพื่อเขาได้ทุกอย่าง ฉันก็ยอมทำได้เหมือนกัน ฉันเคยรักเขาแบบไม่คิดครอบครอง ตั้งแต่ยังเป็นภูต ตอนนี้ฉันได้ทุกอย่างสมหวังแล้ว ฉันเชื่อว่าได้ทั้งตัวกับหัวใจของเขา แล้วชีวิตฉันจะยังปรารถนาสิ่งใดอีก ต่อให้เธอเข้ามาอีกคน ก็ไม่ทำให้เขารักฉันน้อยลง เชื่อไหม ถ้าฉันบอกให้เขาทิ้งเธอเสียตอนนี้ เขาก็จะทำ แล้วมาลัยก็จับแขนทิพยมาศให้ตัวตรงและโอบกอดเธอไว้ พระนางเทวีพุชนาคะ ได้บอกให้ฉันเตรียมใจไว้ก่อนหน้านี้แล้ว อย่างที่บอก ถ้าเป็นผู้หญิงอื่นที่ไม่ดี ฉันไม่มีวันยอมแน่ แต่เป็นเธอที่หัวใจขาวสะอาด ทิพยมาศ การรอคอยของเธออันยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปนี้ขอให้เราอยู่กันอย่างพี่น้อง ทุกคนเฮออกมาได้ด้วยความยินดีปรีดา คุณหญิงพรทิวาเริ่มจะกรึมๆแล้ว จึงถามหยอกขึ้นมา ต่อไปคุณต้องรักทั้งสองคนให้เท่ากันนะคะ นารานิ่งตรองใจสักครู่ก่อนตอบอย่างตรงไปตรงมา ทั้งตัวหัวใจผมมีแต่มาลัยคนเดียวครับ ส่วนทิพยมาศมีให้แค่ความเมตตาสงสาร เพราะผมติดหนี้ที่ทำให้คุณต้องรอมา600 ปี ทุกคนตะลึงกับคำพูดตรงเป็นไม้บรรทัดของชายหนุ่ม เจ้านางการดาเห็นว่าแรงไป ก็รีบช่วยพูด ก็ความเมตตาสงสารมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ จะรักน้อยรักมาก ก็ขอให้รักบ้างก็แล้วกัน กินรีสาวเดินมากราบที่ตักนารา เจ้าไม่ต้องมีความรู้สึกอะไรให้เราทั้งสิ้น ขอเพียงให้เรารักเจ้าก็พอ ทุกคนรู้สึกได้ว่า สิ่งที่นางพูดไม่ใช่มารยา แต่มาจากความผุดผ่องของหัวใจอันสะอาดบริสุทธิ์จริงๆ ผู้มีภรรยาสองคนสมัยอาไม่แปลก ท่านชายตบบานารา ขอให้อยู่กันได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นพอ มันขึ้นกับคนจะมองแง่หัวใจ หรือสิทธิมนุษยชน อารู้ว่าพ่อนารารู้สึกผิดต่อแม่มาลัย แต่ในเมื่อผู้หญิงสองคนเขาตกลงกันได้ ยินยอมพร้อมใจ มันจะเป็นไรไปเล่า พ่อนาราจะผิดเพราะนอกใจภรรยาต่างหาก ส่วนเมียน้อยจะผิด เพราะตามมาราวีเมียหลวง ไม่ใช่ว่าทั้งหมดปรองดองกันได้อย่างนี้ คุณพิมพ์ปทุมพร และหม่อมราชวงศ์พรทิวา มองว่าออกจะเป็นการพูดเข้าข้างฝ่ายชายไปหน่อย แต่เมื่อลงเอยกันได้ด้วยดี พวกเธอก็ไม่อยากยุ่งอะไร อย่างนั้นผมก็มีภรรยาสองคนได้สิครับคุณอา เจ้าจ่ายซึ่งเริ่มอ้อแอ เพราะขาดของมานาน พูดทะลุกลางปล้องขึ้น ถ้าเธอมีเพราะเจ้าชู้ หรือมักมาก มันก็ผิดเห็นเห็นอยู่แล้ว หม่อมเจ้าแสนยาศักดิ์ตอบแบบนิ่มๆ แต่ในกรณีของนารา เขามีพันธสัญญากับแม่ทิพยมาศเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว พอมาชาตินี้ เขาไม่อาจระลึกชาติที่ผ่านมาได้ และมาพบรักกับแม่มาลัย เธอจะไปโทษเขาได้อย่างไรว่าผิดสัญญา พ่อนาราเขารู้สึกผิด แต่กระนั้นอาก็เชื่อว่าพ่อนารา เขาไม่มีวันนอกใจมาลัยแน่ ส่วนมาลัยรักสามีจนยอมให้มีภรรยาอีกคนใด แม้ว่าเธอจะขอให้พ่อนาราทิ้งแม่ทิพยมาศใดก็ตาม แต่เธอไม่ทำ แม่ทิพยมาศไม่ได้ขอมาอยู่กับพ่อนาราในฐานะภรรยาเลยโดยซ้ำ แต่ด้วยความประเสริฐของจิตใจแม่มาลัย เธอไม่กดขี่สถานะของผู้หญิงอีกคนเลย นายแรมไม่สนิทสนมกับใคร และอีกอย่างเขาก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เขาจึงออกมารับลมพัดชายทุ่งเพียงลำพัง แต่อีกครู่หนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเสียแล้ว เมื่อร่างโปร่งบางของหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังเดินมาทางนี้พอดี อาการของหล่อนเหมือนเหม่อลอย เดินก้มหน้าก้มตา จึงไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีใครยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก จึงเกือบชนกับชายหนุ่ม เธอออกอาการประหม่าเล็กน้อย เมื่อพบว่ามีใครอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าแล้ว อุ๊ย ต้องขอโทษด้วยค่ะ ดิฉันเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไม่เลยครับ นายแรมตอบพลางพินิจหน้าตาหญิงสาว แต่ก็ไม่ได้ประเจิดประเจ้อแต่อย่างใด คุณเป็นญาติกับบ้านหลังนี้หรือครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ หญิงสาวหน้าหม่นเล็กน้อย เพราะดิฉันเป็นน้องสาวพี่นารา เขาสนิทสนมกับใคร ก็ต้องถือเป็นญาติไปด้วย อ๋อครับ ชายหนุ่มพยักหน้าเข้าใจ ผมชื่อแรม เพิ่งรู้จักกับคุณนาราในป่า ดูเหมือนจะมีประกายความสนใจจางๆ ปรากฏขึ้นในดวงตาหญิงสาว ดิฉันชื่อคนึงจิต คุณไปทำอะไรอยู่ในป่าหรือคะ ถึงได้เจอกับคณะพี่ชายของดิฉันได้ แรมนิ่งไปชั่วขณะ เหมือนชั่งใจก่อนตอบ ได้สิ ผมจะเล่าให้คุณฟัง ภายในโรงนา คุณพิมพ์ที่ให้ความสำคัญกับทุกคนเปรยขึ้น เอ๊ะ น้องคนึงจิตหายไปไหนเสียล่ะคะ มาลัยซึ่งตาไว ชี้มือไปตรงทิวทุ่งนอกโรงนา โน่นไงคะ กำลังคุยกับนายแรมคนที่ตามชาวคณะของเราออกมาจากในป่า เห็นหยิมหยิมอย่างนี้ไวเหมือนกันนะ เจ้าใจปรารภขึ้นพลางลอบสังเกตผู้เป็นพี่ชาย นารานั้นเห็นทั้งคู่นานแล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้พูดออกมา ฟังจากเรื่องที่เขาเล่าแล้ว แรมเขาเป็นคนเหงา และยังปรับตัวเข้ากับสังคมมนุษย์ไม่ได้คนึงจิตเป็นคนปราดเปรียว เอาเรื่องอย่างนั้น แต่ลึกๆแล้วเธอก็เป็นคนเหงาเหมือนกัน แกกำลังจะบอกว่าทั้งคู่เหมาะสมกันหรือวะ แกไม่หวงน้องสาวหรือไง เจ้าจ่ายซึ่งไม่ค่อยชอบหน้านายแรมเป็นการส่วนตัวโพล่งขึ้น ฉันก็จับตาดูอยู่ห่างๆนี้ไง อยู่ๆแกจะให้ฉันไปกระชากมือน้องสาว แล้วลากกลับมางั้นหรือ นาราพูดเสียงกลั้วหัวเราะ หน้าตารูปร่างไม่เลวหรอก เสียว่าผิวเข้มไปหน่อยเท่านั้น แล้วก็ติดจะมาดขรึมขรึมชอบกล เจ้านางการดาถือว่าสนิทสนมกันดุจญาติแล้ว จึงมีสิทธิวิจารณ์ในฐานะผู้ใหญ่ ทันใดนั้นฝ่ายชายก็จูงมือฝ่ายหญิง วิ่งหน้าเริดมายังโรงนา เจ้าจ๋ายที่กำลังจะจิบไวน์ถึงกับชะงักแก้วที่ริมฝีปาก เอานั่นเฮ้ย จับมือถือแขนกันแล้ว นาราผลุดลุกขึ้นยืน ไม่หรอก ฉันว่ามีอะไรเกิดขึ้นมากกว่า ทั้งคู่วิ่งหอบมายังโรงนา นายแรมรีบปล่อยมือหญิงสาวทันทีที่มาถึง เขาละล่ำละลักพูดทันทีที่หายใจทัน ไอ้ค้างคาวผีครับ ผมเห็นมันบินร่อนหายไปทางท้องทุ่งฟากกระโน้น ฝ่ายชายแทบจะตบแถวลุกกันอย่างพร้อมเพรียง ผมเห็นมีบ้านมาปลูกใหม่อยู่หลังหนึ่ง สูงทีเดียว คล้ายๆโรงปศุสัตว์ของฝรั่ง ผู้ใหญ่จงหันมาถามผู้ใหญ่ฟาง มันมาสร้างตั้งแต่เมื่อไรครับ เพราะก่อนเข้าป่าผมไม่เห็น ตอนเย็นผมว่าจะถามก็ลืม เพิ่งมาสร้างเมื่อวานซืนครับ ขนทั้งไม้ทั้งคนพร้อม เร่งสร้างกันทั้งวันทั้งคืน จนเสร็จอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผู้นำหมู่บ้านตอบเหมือนกับมีอะไรในใจเช่นกัน ตายละ หมอเชียรวงแทบทำไวในมือกระชอก ที่ตรงนั้นเป็นของใครครับ ผมไปดูมาแล้ว ที่ตรงนั้นมันนอกเขตหมู่บ้าน แต่จะเป็นที่ของใครผมไม่ทราบ เพราะผมไม่มีอำนาจบังคับขอดูโฉนดเขา ผู้ใหญ่ฝางกล่าวด้วยเสียงขุ่นๆเล็กน้อย นายช่างเขาตอบแค่ว่าสร้างบ้านให้เจ้าของมาอยู่ แต่ไม่ยอมบอกอะไรมากกว่านั้น เมื่อวานก่อนคุณมา ผมอุตส่าห์เอาแกงไปให้เจ้าของบ้านเพื่อผูกมิตร มีเสียงไล่บอกผมให้เอากลับไป ที่น่าแปลกคือ เสียงมันแหบแหบยันยันเหมือนกับคนอายุสัก100 ปี คณะชายแห่งบ้านแสนสุข มองหน้ากันไปมา แววตาทุกคนแฝงไว้ด้วยความวิตก เจ้าหยกสายหน้า ลุงฝางรอดตายอย่างหวุดหวิดทีเดียว คงเป็นเพราะบ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ พวกมันจึงไม่อยากกระโตกกระตากให้ใครรู้ พวกมันไม่โง่พอที่จะฆ่าผู้ใหญ่บ้านหรอกครับ ขืนผู้ใหญ่ตาย ชาวบ้านก็รู้หมดเท่านั้น นาราประมวลความคิดก่อนพูด พอได้ยิน สายตาผู้นำหมู่บ้านก็ทอแววหวาดหวั่นออกมาทันที รีบถามความจริงทันที พอได้รู้เรื่องทั้งหมด ก็แทบลมจับ โธ่หมู่บ้านผมทำไมมันเกิดแต่เรื่องอาเพศ แกร้องโอดครวญน่าสงสาร ไม่ใช่อาเพศหรอกครับ หมอเชียรวงศ์ปลอบขวัญผู้ใหญ่ฟาง มันฝีมือของคนนี่แหละ ไอ้สองแฝดนรกกับไอ้ชานต้องเป็นตัวตั้งตัวตีแน่ ผีดิบที่ไหนจะมีปัญญาจัดการสร้างบ้านได้ ข้อกรอเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันเถิดครับลุงผู้ใหญ่ นายแหวงเสนอขึ้นมา ใจของเขากระวนกระวายเป็นห่วงดอกบัว เมื่อว่าพวกค้างคาวผีชอบดูดเลือดหญิงสาว ทำอย่างนั้นมันจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นนะจ้าแหวง มาลัยพูดเตือนสติชายหนุ่ม มันจะรู้ทันทีว่าพวกเรารู้ตัวแล้วและเตรียมพร้อมรับเวลาพวกมันจะจู่โจม ทีนี้มันก็จะไม่โผล่มาเสียอย่างนั้น แต่เวลาสาวๆบ้านเราเข้าไปทำไร่ เก็บของป่าตัดหวายป่า พวกมันจะลงมือตอนนั้นแบบไม่ให้ตั้งตัวแทน นายแหวงหน้าม้อยไป ผมลืมไปเสียสนิท นารามองไปรอบๆพ่อเลี้ยงภูผากับคุณโฉมอำไพลูกสาวไปไหนเสียเล่าครับ แกขึ้นหอกลับไปแล้วค่ะเที่ยวเดียวกับครูบุงานาถยาขวัญใจนั่นแหละ คุณพิมพ์เป็นผู้ตอบ เพราะไหนๆก็ไว้ใจกันแล้วไม่จำเป็นต้องกักตัวแกกับลูกสาวไว้เพื่อเป็นตัวประกันอีกต่อไป ฉันว่าหักดิบกับพวกมันเลยดีกว่าคืนนี้ เจ้าหยกพูดอย่างเด็ดเดี่ยว พวกมันคงคิดว่าเรายังรู้ไม่เท่าทันอย่าเล่นเกมกันเลยบุกไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละให้รู้แล้วรู้รอด ตอนมันบินผ่านคุณทั้งสองท่าทางมันรู้ตัวหรือเปล่าครับ ว่าคุณทั้งสองเห็นมันเข้าแล้ว ผู้ใหญ่จงถามแรมกับคนึงจิต นายแรมนิ่งใคร่ครวญก่อนตอบ ก่อนอื่นมันไม่ได้บินผ่านผมกับคุณคนึงจิตนะครับ มันบินมาจากทิศทางอื่น และเราสองคนเห็นมันจากข้างหลังไกลๆเท่าที่ผมเห็นมันไม่ได้เหลียวหลังมาดูเลย แต่ถ้าคุณจะเอาคำตอบแบบใช่หรือไม่ใช่ ผมคงไม่มั่นใจ ทุกคนเบือนหน้ามาทางคนึงจิต หญิงสาวจึงพยายามตอบอย่างระมัดระวัง อย่างที่คุณแรมตอบนะคะมันไม่ได้บินผ่านเหนือหัวเราสองคน ถ้าจะให้ชัดเจนสมมุติว่าคุณแรมกับดิฉันยืนตรงนั้น มันบินเฉียงมาจากทางนั้น ซึ่งก็ทำให้เราสองคนเห็นแค่ข้างหลังของมันเท่านั้น อย่างนี้มีลุ้นเจ้าใจหน้าแจ่มขึ้นทันทีมาลงคะแนนกันเถอะเล่นพวกมันเสียคืนนี้เลยจะได้จบๆกันไป ในที่สุดก็ต้องจบด้วยการลงคะแนนปรากฏว่าผลคะแนนชนะขาด เจ้าหยกเจ้าใจหมอเชียรวงคุณทูล หรือแม้แต่สิงหนพเสนอให้บุกจู่โจมคืนนี้ มีแค่สองเสียงคือนราและผู้ใหญ่จงที่เสนอให้รอบคอบไว้ก่อน ที่ฉันค้านไม่ใช่อะไรหรอก นาราพยายามแย้งครั้งสุดท้าย ถ้ามันไม่อยากให้ใครเห็นแค่บินสูงสูงก็จบแล้ว แต่นี่มันลดเพดานบินลงเหมือนจงใจให้คนเห็น ในเมื่อคุณแรมกับคนึงจิต ยังเห็นมันได้ จะไม่มีชาวบ้านสักคนเลยหรือที่เห็นมันเข้า พอเห็นเจ้าใจทำท่าจะพูดอะไร ชายหนุ่มก็โบกมือตัดบท ไม่ต้องห่วงอย่างไรฉันก็ทำตามมติเสียงข้างมากอยู่แล้ว บัวคลี่กับเจ้ายิ้มอยากตามไปด้วย แต่นาราเกิดสังหรณ์ใจประหลาด จึงฝากฝังให้ทั้งคู่อยู่ดูแลที่นี่ เมื่อทั้งหมดออกเดินทางไปยังบ้านหลังนั้นณพุ่มไม้ที่ห่างไกลออกไปจากบ้าน มีชาย3 คน กับอมนุษย์อีก3 ตนแฝงกายอยู่ในดงไม้และความมืด แผนแกเยี่ยมจริงๆไอ้ชาญ ฝาแฝดผู้น้องกล่าวชมเชยสมุนเอกคนใหม่ ใครมันจะโง่สร้างบ้านให้เห็นทนโท ว่าเป็นรังแวมไพร์ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการที่ล่อให้พวกมันไปติดกับต่างหาก ระเบิดที่ฉันตั้งไว้นั้นเพียงพอที่จะทำให้ร่างพวกมันเป็นผงธุลี ชายคนที่ชื่อนายชาญหันไปพูดกับปีศาจมีปีกทั้งสามตนอย่างนบน้อม ท่านครับ ผู้หญิงทั้งหมดในบ้านยกเว้นคนที่ชื่อมาลัยเป็นของท่านตามที่ได้สัญญากันไว้ มีเสียงขู่คำรามแหบต่ำในลำคอ ที่ไม่เหมือนทั้งสัตว์และคน ได้สิ พวกข้าได้สัญญากับเองไว้แล้ว ทันใดนั้น เสียงก้องกัมปนาทปฐพีก็ดังขึ้นที่ฟากกระโน้นของท้องทุ่ง สีแดงเจิดจ้าของเปลวอัคคี พวยพุ่งขึ้นท้องฟ้า บ้านหลังนั้นแหลกลานไปแล้ว รวมถึงใครก็ตามที่อยู่ในนั้น แฝดคนพี่ยิ้มแสยะอย่างสะใจ หันมากล่าวกับน้องชาย หมดศัตรูไปแล้วโว้ย ยิงนกทีเดียวได้สองตัว แล้วเขาก็โค้งให้กับอสูรกายดูดเลือดทั้งสาม เชิญเสพเลือดได้แล้วครับท่าน ผีค้างคาวดูดเลือดทั้งสาม กางปีกบินเลียดพื้นมายังตัวบ้านทันที ด้วยความกระหายโลหิต ที่พวกมันขาดมาหลายวัน ใกล้จะถึงอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้นก็มีลำแสงขาวพุ่งทะลวงหน้าอกมาจากข้างหลังจนกลวงเป็นโพรง เกาทันเทพ มันพึมพำตะกุกตะกักได้แค่นั้น ก่อนร่วงลงพังภาพกับพื้น โทษทันที่มันได้รับยังไม่สิ้นสุดลง ในสายตาอันพร่ามัว ผู้หญิงสวยราวกับนางอัปสรสวรรค์นางหนึ่ง ก็ก้าวออกมาจากตัวบ้าน ทันใดนั้น เปลวไฟก็ลุกเผาผลาญมันทั้งร่าง เป็นจุนไม่เหลือซาก อีกสองตัวเห็นท่าไม่ดี ทำท่าจะโผบินขึ้นฟ้าสูง ให้พ้นระยะที่จะถูกโจมตีได้ แต่มันก็ไม่เร็วไปกว่าขวานเล่มหนึ่ง ที่หมุนติ้วเป็นกรงล้อ เข้าตัดฉับที่ปีกข้างหนึ่งของมัน จนร่วงถลาตกลงกับพื้น ความรู้สึกสุดท้ายของมันก็คือ ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสัน รับขวานที่พุ่งดิ่งเข้าหามือ เดินมาเบื้องหน้ามัน จับด้ามขวานสองมือ เหงือขึ้นสูงสุด แล้วกระหน่ำลงมาอย่างสุดแรง ตัวสุดท้ายไปได้สูงกว่าเพื่อนหน่อย แต่ปีกของมันก็ถูกยิงทะลุ จนรุ่งริ่งด้วยลูกดอก ที่วิ่งติดตามมันไปทุกที่ ไม่ว่าจะบินฉวัดเฉวียนอย่างไรก็ตาม ชะตากรรมของมันไม่ต่างอะไรจากสองตัวก่อนหน้านี้ คือร่วงดิ่งลงดิน และถูกเผาด้วยไฟประไล โยธินโยธาและนายชาญนั้นไวยิ่งกว่าประหลอดอยู่แล้ว ทั้งสามคนใส่ตีนหมาออกวิ่งทันที ตั้งแต่สำเนียกได้ว่ามีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ก่อนที่จะมีเสียงกระทืบเท้าบนดิน และเสียงออกคำสั่งว่าพวกมึงหยุด ทันใดนั้นทั้งสามคนก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหยุดทำตามคำสั่งจากสมอง ต่างคนต่างค้างนิ่งในท่าเตรียมโกยซึ่งไม่ได้เกิดขึ้น เราควรทำอย่างไรกับพวกมันดี นาราถามบรรดาผองเพื่อนอย่างหมดความอดทน เอาเป็นว่าพวกนายจัดการได้เลยฉันจะไม่ห้ามอีกต่อไป มาลัยวิ่งมากอดสามีศีรษะซบลงตรงไหล่ ฉันนึกว่าพี่จะเป็นอะไรไปเสียแล้วรู้ไหมว่าฉันใจจะขาด ชายหนุ่มลูบไล้เรือนผมปลอบภรรยา มาลัยเช็ดน้ำตาหันไปมองหญิงสาวอีกคนที่ก่อประตูแอบมองอยู่ แต่รายนั้นถึงกับจะฆ่าตัวตายเชียวถ้าไม่ช่วยห้ามกันไว้ก็แย่ไปแล้วพี่ไปปลอบเธอหน่อยสิ นาราถอนหายใจแล้วเดินขึ้นเรือนตามที่ภรรยาบอก สาวๆในบ้านถามกันจอกแจกว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่จงรับหน้าที่เป็นผู้เล่า เขาบอกว่ารู้สึกทะแม่งทะแม่งอยู่แล้วแต่ก็ต้องทำตามมติผองเพื่อน พอไปถึงบ้านหลังนั้นประตูที่เปิดแง้มทิ้งไว้ทำให้เขาอยากขอร้องเพื่อนๆกลับเดี๋ยวนั้น ไม่มีอะไรที่ชอบมาพากลเลย นาราใช้ดวงตานาคราชส่องในช่องประตูตรวจตราดูตามจุดต่างๆโดยเฉพาะเพดานที่ถูกสร้างไว้สูงเกินจะใช้ทำประโยชน์อะไรได้ มีบางอย่างห้อยลงมาจากเพดานลักษณะเหมือนค้างคาวตัวใหญ่เท่าคนหรืออาจจะใหญ่กว่าคนด้วยซ้ำ นาราใช้เวลามองดูแค่อึดใจ ก็บอกว่ารีบกลับกันเถอะ นี่มันแผนซ้อนแผนแล้ว สิ่งที่ห้อยอยู่บนเพดานนั้นเป็นหุ่นปลอม แก้วตางูเปล่งแสงเตือนถึงอันตราย แต่นารายืนยันว่า เขาไม่เห็นอะไรในบ้านหลังนั้นแม้ว่ายังไงเราจะไม่เข้าไปอยู่ดีแต่พวกเราก็ยังอยากรู้ว่ามันคืออะไร ต้องยกความดีให้เจ้าสยบไพรี มันเสนอว่าให้คุณหยกออกคำสั่ง ว่ายิงสิ่งอันตรายที่อยู่ในห้อง แล้วมันจะพุ่งไปชนเป้าหมายให้เอง คุณหยกทำตามนั้น แต่มันก็ยังพุ่งไปปักที่หุ่นปลอมอยู่ดี สัญชาตญาณผม ผู้ใหญ่จงบอกได้เลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หุ่นปลอมสามตัวนั้นฝังระเบิดเอาไว้ใครก็ตามที่เป็นคนทำหวังใจว่าเมื่อพวกเราบุกเข้าไปแล้วต้องกระหน่ำยิงค้างคาวผีปลอมบนเพดานอย่างไม่ยั้งมือจนเกิดระเบิดขึ้นมา โชคดีที่ลูกศรเจ้าสยบไพรีไม่แรงพอที่จะกระตุ้นระเบิดให้ทำงานได้ ดังนั้นเราจึงย้อนรอยพวกมันด้วยการเปิดประตูและยิงปืนเข้าใส่จากระยะไกลจนเกิดระเบิดขึ้นมาตามที่พวกคุณได้ยิน อันนี้ต้องชมเชยวิชากระสุนปืนคดของคุณใจครับ เจ้าใจปลื้มจนตัวเกือบลอย แต่สีหน้ามันก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ชักปืนผีสิงออกจากเอว เอาล่ะ มาถึงเวลาที่เราต้องพิพากษาชีวิตไอ้สามตัวนี้แล้ว อย่าฆ่าพวกมัน ให้เลือดแปดเปื้อนมือพวกเธอเลย เสียงใสราวนกการะเวกที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น อีกไม่นานมันจะได้รับกรรมที่ก่อไว้อย่างสาสม แต่ถ้าพวกเธอฆ่ามันตอนนี้ บาปจะตกอยู่ที่ตัวพวกเธอทั้งหมด พูดจบ เสียงนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แน่นอนว่าไม่มีใครกล้าขัดพระเสาวนีของเจ้านางพุชนาคะ เจ้าใจหันมามองเพื่อนเป็นเชิงคำถามว่า จะเอายังไง ปล่อยมันไปเถอะ เจ้าหยกพูดอย่างปลงสังเวช จับพวกมันไปส่งทางการก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่นานก็ถูกปล่อยตัว ไม่ใช่ฉันไม่แค้นพวกมัน แต่ฉันเชื่อว่าพระนางเทวีรู้จุดจบพวกมันดี เลยมาเตือนพวกเราว่าอย่าทำบาป เจ้าใจขบเคี้ยวเขียวฟัน เหงือง่ามือ ผ้าป่าสามัคคีมันเสียหน่อยเป็นไร ผู้ใหญ่จงเดินมาจับมือมันทันที ชีวิตพวกมันจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ อย่ายุ่งกับพวกมันเลยครับ ปล่อยมันให้ไปตายหาที่ไหนก็เรื่องของพวกมัน ทั้งสามชายโฉดรีบวิ่งเข้าป่าทันทีหลังจากได้รับการนิรโทษ ส่วนความสำนึกจะตามมาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเอง ผู้ใหญ่จงเรียกรถ10 ล้อมารับทุกคนกลับภายใน2 วันต่อมา ผู้ใหญ่ฝางกับภรรยาและชาวป่าหวายทุกคนล้วนร่ำไห้อาลัยการจากไปของชาวแสนสุข